อ่าโอเค พร้อม หนึ่งสองสาม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเอง Fong พาไปเหมือนเช่นเดิม เกมวิ่ง ซึ่งวันนี้ก็ มาเล่น Zoonkemon part สอง วันนี้ก็ผมก็ อัปเกรดไปซื้อแอด ก็คือ รีบูทแอดนั่นแหละ คือไม่มี แอดไง ก็คือ มันรำคาญอะมันอยู่ดีๆมันก็จะมามา ก็ซื้อซะเลย โอเค ก็เริ่มกันเลย แล้วก็ได้แอบเล่นมาก็ได้ซื้อไอ เนี่ย ซื้อไอ ช่องเพิ่มสัตว์เลี้ยง โอเค มาเริ่มกันเลย นี่คือด่านใหม่อะ ตัวละครใหม่ก็จะโหดขึ้นก็จะเป็นพวก ค้างคาวอะไรอย่างเนี้ย ก็ สนุกดีๆ เอออะไรอย่างเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะ เจอค้างคาวเนี่ย มันสนุกตรงไหน ถามจริง เออ โอเค มาเริ่มกันเลย แล้วก็จะมี werewolf ปะ เวน่า werewolf แต่ตอนนี้สัตว์ผมใกล้ตายแล้ว สัตว์ตัวใหม่ก็มาแล้ว โอเค eagle จะตายมันโหดมากเลยอะ หิวเลือดแป๊บ โอเค เดี๋ยวแป๊บแป๊บ แทนไอหมานี่ครอบราไม่ต้องการละ คอปป้า โอเค พร้อมละ มาเลยกันเลย ก็จะมีตัวใหม่มานะ คือกบ ฟร็อก อ่า กบอะไร เฮ้ย นกคู่ นี่คือตัวใหม่ครับ นกคู่ เรียบร้อย ข้ามเลย ก็ โอ้โห ตังหนึ่งพัน ไอ้ต้อง ไอ้ผมซื้อเลยก็เลย สู้ได้เลย นี่ ตายแบบรวดเร็ว ฮิฮิ จากถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะบอกนะคะ เพราะว่า มันก็เป็นอะไรที่ สนุกกันแหละ เกมเนี้ย เล่นเพลินๆ ชิวๆ ก็เป็นเกมน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่ง โอเค โอ้ ตัวเลเวลสิบห้า รีบฆ่ากันเลย อืม โอเค ตัวเลเวลสิบห้าตีอีกาเกือบตาย Unlock New Island ตัวใหม่ หนูงั้นเหรอ หนูที่มาเกียรตัวใหม่ครับ เดี๋ยวฮิวกัน เฮ้ ฮิวหมดแล้ว ตัวตีหมานี่ก่อนเลย มันมาละ โอเค เริ่ม ปลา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 โอเค เทพ โมเซนทูคอลเลคชัน เอ้ย โม แทนไอเจ้า นี่ แทนตัวนี้ แล้วก็ Evolution Gaming เข้าไปครับ มาแล้วมาละ อันนี้คือไม่ต้องดูโฆษณาก็ท่าเพีย โอเค ฮิว เอาไว้ก่อน โอเค หนึ่งพันไปซื้อ โอเค กอง ซื้ออีก ซื้ออีก เงินเยอะ เงินเยอะ อูบอส แลยี่สิบห้า โอเค พร้อม ไฟ ยิงยิงยิง ฟิวจิ้วจิ้วจิ้วบอส บอส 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 ตายสอง เออ เรียบร้อยทีมครับ อู้ โหดเหมือนกันนะเนี่ย Add to team แทนไอเจ้า นกหัวเหลืองนี่กัน โอเค ก่อนไปผมจะต้อง ฮิวสัตว์ผมกัน โอเค โอ้โมเร็วสิบหกตะค่ะ โอ้โห อุ้ย นี่มันสัตว์โหดทั้งนั้นเลยนี่นะ อีกาโหด หกร้อยมาซื้อ เออ เป็นเรือ ขับเรือครับ โอเค เอ๊ะ จะบอกว่าผมต้องไปตัวหนึ่ง ส่วนที่ผมยังไม่ไปเลย ไปเอาไข่แป๊บ ตี โซนนี้ก็เป็นโซนกากๆนั่นเต่าครับ นี่คือหมีโพลาไหนๆก็มาละ ซื้อสู้เลย ตายเลย นั่นไข่ที่ผมบอก เจ็ดตาซะ โอเคนะผู้ชม ผมจะหยิบไข่นี้มา เซอร์ yes sir โอเค ไปกันเถอะ อุ้ย เจอมิว เจอมิว ยิงยิงยิงมิวนี่ โอเค ไปขึ้นเรือ ขึ้นเรือ อือฮึ โอเค ครบละ ได้ไข่มาละ โอเคก็รู้แบบนี้ก่อน มีอะไรที่เรานั้น ตัวปลาตัวนั้นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวดูค่อยดูไปหนึ่ง ค่าพวกมิวพวกนี้กัน อันนี้เลยปลา กินละกินละ เรียบร้อย นี่ไงบอกแล้วตัวใหม่จริงๆด้วย เทมเลยวานาวิล อาร์ติกฟ็อกมา ไฟไฟไฟ นี่ไง ฆ่าซะเลย มันตกใหม่สิเผื่อมีตัวใหม่มา มี ทำเรื่องผมด้วยเออ ตัวเก่าฮะโอเคแต่ละบ่อจะมีปลาประจำของมันโอเค ก็สู่บ้านเราเลย อันนี้ผมแค่ มาสำรวจเฉยครับท่านผู้ชม แบบซี่ โอเค ปักหมุดเอาไว้ละโอเค ไป ตรงนี้มีตัวใหม่เปล่าเนี่ยดูดิ ตรงแบบเดิม สกูตเตอร์ ปลา เขาบอกว่าปลาตกปลาฝั่งอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งไหนฝั่งนี้โอ้โหเกือบแล้ว โอเคตายซะ นี่ตัวนี้เก็บความลับครับ มาตัวใหม่ตัวใหม่มาละเออตัวใหม่มาตัวใหม่ตัวใหม่ นิ้วนิ้วนิ้วโอเคเรียบร้อย ทีมอโลวาน่า add to team สิ ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันกิ้งก่า evolution ด้วย ไปครับไปครับไปครับ เจอตัวใหม่แล้ว lobster โอเค โอเคมามาเดิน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  วันนี้ก็เออ ที่ใหม่ลืม โหไม่ได้ซื้อตรงนู้นเก้าร้อยมา เติมเต็ม หูนกคูกเต็มไปหมด เกาะนกคูก เกาะนกคูกหืมหืมเกาะนกคูกเต็มเลย เออนกคูกเต็มนกคูกเต็มไปหมด เกาะฟาร์มตรงนี้เกาะฟาร์มโอเคโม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 โจมตีเราเหรอนี่นี่ไง สี่พันโอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ซื้อได้ละ โอเคไปด่านต่อไปกันเลยท่านผู้ชม อืมโอเคมา ไปแบบนี้ ตัวใหม่เต็มหมดรู้ละ โอ้ตัวใหม่ แฮมสเตอร์ มามามาเอ้ยเรียบร้อย ตายตายละเออโอเคสิบแปดโอเคทีม แฮมสเตอร์ add to team เอาตัว ชิอันนี้ไปแล้วก็ evo Hamster Evolution Gaming จะได้ตัวอะไร สล็อต เค แบบโจมตีตัวนี้ไหม โอเคโอเค สาวผมยังไม่ตายครับ ซื้อเกาะ ตัวใหม่มาแต่ โอ้เต็มเลย ไปตัวใหม่อืออืออือตายซะเรียบร้อยตาย เออเคเทมเลย อะไรเนี่ย Tasmanian Devil add to team เธอตัวอะไรดีเนาะ ก็โดดด้วยอือ Evolution ตึง Evolution จะกลายเป็น แจ็ค เข้าหรือเปล่า แจ็คเข้าหรือเปล่าท่านผู้ชม อ่านไม่ออกแฮะ น่าซื้อเกาะที่หาย เกาะใหม่ไม่ใช่เกาะที่หายแฮมสเตอร์มา ซื้อเลย นี่ฝั่งนี้คือฝั่งที่ตกปลาเขาเขียนเอาไว้ละ ไหนดูสินี่ไงตัวใหม่โอเคใครตัวยี่สิบสองกันนี่กัน ต๊อปป้า มาแล้วมาแล้วตัวอะไรเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอุ้ยปลาโลมาปลาโลมาปลาโลมาโอ้ค่ะจะคาบหืมเกือบตายกุ้งแล้วเกือบตาย add to team ขอโทษด้วย eagle ไปละ evolution ปลาโลมา เป็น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  ออก้าโอ้ผมจะเก็บตัวนี้ไว้ ก่อนอื่นไปฮิวกัน ไปฮิวไปฮิวแป๊บเกือบตาย โอเคเรียบร้อย เต็มเต็มเต็ม ตรงนี้แหละเออปะทะกัน dolphin โอเคออก้าไปออก้าออก้าโอ้โหออก้าอึดมาก เลือดแทบไม่ลดเลยออก้าโอ้สิบเก้ามา ห้าสิบหอออก้าไม่ได้ลุยเลย ทาเฟียแล้วนี่ไง พันเก้าเติมเต็มสิ่งที่หาย หายไป ต้องตบอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่งั้นจะไม่ได้เงิน ตบตบตบ มาออก้า dolphin เออ ปลาโลมาพูดถึงปลาโลมานี่ เคยไปพัทยานะ โอเคมาปลาโลมาเลเวลแปดอ่ะโคตรโหด โอ้ยเต็มไปหมดเลย จะตายแล้วพูดทับเฟียตูจะตายแล้วโอเค เราสามสิบเจ็ดไปเรียบร้อย โอ้ โอ้โหตายหลายตัวเลยเฮ้ยโหดโหดโหดยายายายยาให้สัตว์ฉันตาย กลับไปฮิวกลับไปฮิวกลับไปฮิว เกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วท่านผู้ชม อืม โหดจริงๆ โหดจริงๆเลยพวกนี้ ไป เจอ ไฟยิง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 ตายตายเออเทม add to team บายบาย evolution เป็น แพนด้าแดงกลายเป็นแบหมี เคเคเคไปต่อต่อต่อ โอ้ยยังจะไปอีกอืมอืม เงินไหลเป็นน้ำเลย ไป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  สองพันเรียบร้อยครบ อืม นิว มับ หมูป่ากับกระต่ายงั้นเหรอ เอาหมูป่าก่อนแล้วกัน หมูป่าโหดหมูป่าโอเคกุ้งล็อบสเตอร์กับตาย add to team ทาเฟีย บ๊ายบาย แล้วก็แรปปิด เตรียมตัวแรปปิด แรปปิดแรปปิดโอเคโอเคโอ้กุ้งล็อบสเตอร์ตัวตายแล้วอือ โอเคแรปปิด add to team บ๊ายบาย อือสล็อตไปแล้ว evolution เลย แคนการู แป๊บแป๊บ สล็อต กลับมาซะ ไอ้เจ้าหมีนี่ไม่เหลือง กุ้งล็อบสเตอร์เราตายไปหนึ่ง กลับไปฮิวก่อน เอ้ยพูดถึงว่าไอ้ ตรงฮิวนี่ผม อ๋อ free life คืออันนี้ต้องดูโฆษณา อันนี้คือต้องดูโฆษณานะครับท่านผู้ชมงั้นดูเป็นดูไป speed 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 green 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 โอเคอัปเกรดไป ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ให้ต่ออ่ะโฆษณาคันนี้เคยดูละ Lumber in Hi Lumber ฉันไม่เล่นเกมที่ กากาอย่างนี้หรอก ฉันเบื่อกับเกมที่มันกากาอย่างนี้มาก ถ้าขอข้ามเลยเกมนี้ไม่ง่าย หมายถึงหมายความว่าอะไรคือไม่ง่าย แมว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 โอ้สิบแปดตัวนี้โหด โอเคโจมตีมัน ป่ะโอ้ตายตายตาย มีตัวหนึ่งตายครับมีตัวหนึ่งตายโอเคหนูลาหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์โหดนะเนี่ยเอาทำไปเล่นไป เรียบร้อยตายครับโอเคหมูป่ามา แข่งกระลูตายเกือบตายแล้วแข่งกระลูเอ้ย จุบจุบจุบ ฮิว เรียบร้อย ต่อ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  สองพันเจ็ดสิบเก้าโอเคเติม โอเคตัวฟ้ามาตัวฟ้า โอเคโจมตี โอก้าใกล้ตายแล้วโอก้า ร้อยสี่เออโอเค หมูป่า แข่งกระลูตายไปแล้วโอเคโอเคโหดขึ้นนะเนี่ย ไปไปไปเติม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 เลือดเติมเลือด ฟิบโอเคกลับต่อ ยี่สิบสองยี่สิบสองโอเค ฆ่าปลาโลมานี่กัน ตบปลาโลมาได้ มามามา ปลาโลมามา ว่าแต่วันนี้ ไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยคุยกับ ขอยี่แปดก่อน อ่ะฮะอ่ะฮะโอเค ต่อต่อต่อ รัวรัวรัว รัวรัวไปเรื่อยๆนั่นมียี่สิบนาที ตัวอะไรตายอ่ะ เดี๋ยวดูแล้วกันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครบ คุ้มหมูป่ายี่ห้าหมูป่ายี่ห้าโอ้โหหมูป่าโหด หมูป่าโหดหมูป่าโหดอือหือโอเค อุ้ยกลับไปเติมเลือดก่อนตัวเนี้ย เฮ้ยหรือเขาสู้ดี สู้เลยไหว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 ไหมโอเคไหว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 ครับไหว add to team เลย ตัวอะไรดี บ๊ายบายเอือทาเบเลียนดู evolution ด้วย กลายเป็น tiger เสืออย่างงั้นเหรอ เสือ โอเค ครับ กิ้งกิ้งต่อกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง พูด โอเค เต็มละ ฆ่าเสือก่อนโอเคฆ่าเสือต่อฆ่าเสือต่อ อุ้ยเสือโหดแล้วเด็ดรอบนี้ไหวไหมเนี่ยไหวโอเค level up เลยเสือเอ้ย กลับบ้านไปฮิวกันอือหือ ขับชนฮิวโอเคเต็มหมด เอ้ยยังมียังมีตัวนึงโอเคแขกฟื้นละฟื้นละ มันสู้มันสู้ไอ้พวกนี้โหด แพนด้าแดงมา แพนด้าแดงพอ ออก้าตายไม่เป็นไร เป็นสิออก้าเป็นสัตว์มีชีวิตที่ น่ารัก โอเคตรงนี้คือโซนเรือ เดี๋ยวซื้อก่อนเดี๋ยวออกละ โอเคเรียบร้อยโซนเรือ แต่ตรงนี้อะไรไม่ unlock ใช่ไหม เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มแป๊บหนึ่ง ขอเวลาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ฟาร์มยากอะ อ๋อ คือ สิ่งที่ เขาให้เราเติมเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ อ่า เขาจะเรียกไงอะ คือว่า เอาอย่างนี้นะท่านผู้ชม ซื้อแอดแล้วคือไม่ได้ฟรีอะไรทุกอย่าง เขาเรียกว่าเป็น อ่า มันเป็น ก็คือเขาไม่ได้ฟรีทุกอย่างอะ เขา ให้ดูโฆษณาบ้าง ไม่โฆษณาบ้าง แต่ว่ามันก็ช่วยนิดหน่อยแหละ อืม เกมปลา นี่ไง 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 บอสคัมมิ่งก่อน นี่ไง นี่ไง กินหมดเลย ฮิว เอาคิว มาเป็นกลุ่มเลยนี่ บอยแบนด์ บอยแบนด์ โอเค ตรงนี้ มามามา โอเค หมูป่ายี่สิบสู้กับแคนการู โอเค อุ้ย กุ้งเกือบตาย สองพันหนึ่งร้อย เอามาอยากรู้ นี่ โอ้ย มีไข่ มีไข่ โอเค รู้แล้ว มันคือมีไข่เอง โอเค อ๋อ ผมเรียกว่าก้อนลูก โอเค กลับบ้าน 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 อึ๊บ โอเค เรียบร้อย ดูสัตว์สิ คอนเล็ก โอเค หกสิบตัง คอนเล็ก เอ้ย คอนเล็ก คอน คอนเล็ก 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 อะไรเอ่ย โอเค เออ เข้ามาผิด เข้าใหม่ นี่ แบบนี้ go โอเค นี่คือบอสสุดท้ายเลย นี่คือท่านผู้ชม โอเค บอสสุดท้ายละ บอสตัวสุดท้าย คือแมปนี้จะต้องไปเติมเลือดกัน โอเค ท่านผู้ชม พร้อมยัง ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไอเคเนี่ย พร้อม ไฟมา อุ้ย โหดมาก โอเค โอ้ คอโคได้ แทนกุ้งเลย โอเค ตึ้งตึ้ง หมอนึกว่ามีศูนย์ นี่เอาเอาเคออก โอเคจะมีสัตว์ตัวใหม่เข้ามาครับก็ หรือเปล่า more animal coming soon โอเค งั้นเอานี่ก่อน ก็คือตอนนี้ยังไม่จบนะครับแต่ว่า เราจะฟาร์ม โอเค สู้อีกทีไหม อ๋อ เดี๋ยวมา Thanks for watching new content soon โอเค กลับเรือครับ ไป แบบนี้ มันต้องมีอะไรผิดพลาด มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ อ่ะสู้เหรอ เอาดิ สู้นะ สู้เหรอฮะ เราเก่งแล้ว โอเค ตัวนี้ตัวใหม่หรือเปล่าเนาะ ตัวเก่า โอเค ตัวเก่าครับ อือฮึ ตรงไข่ โอเค สำรวจ สำรวจ ตรงตรงนี้ ตรงนี้ฆ่า ตรงนี้จะฆ่าเรา โอเค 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 มาหน่อยสิ มีอะไรอีกไหม ฮิวเลือด ปลดล็อก แล้วเราจะมาดูกันว่า ชิค โอเค อัพแล้ว งั้นเราจะมาดูกันว่า แคท ไหนสิ มีอีโวเป็น แคทอีโวปุ๊บจะเป็นอะไรเนาะ ไลน์ เอ็น เอ็กซ์ โอเค เป็นมินิบอส ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่ แล้วแรคคูนล่ะ และคุณยังพัฒนาไม่ได้เหรอ และคุณคงพัฒนาไม่ได้มั้ง และ Kingfisher จะไม่ผิดพัฒนาได้ อีโวเป็น เป็น เป็น ชวิง Parrot คือนกแก้ว เคเป็นตัวสีทองปุ๊บ ม้าลาย อีโวล่ะ อีโวปุ๊บ ก็จะกลายเป็น จีราฟ โอเค แล้วถ้าไอตัวนี้ อีโวล่ะ จะกลายเป็นอะไร พองฮอน โอเค แล้วตัวนี้ อีโวล่ะ จะเป็นตัวอะไร อ๋อ ตัวที่หาไม่ได้ก็คือเป็นตัวที่ต้อง อีโว เท่านั้น โอเค เราจะมา อีโว กัน ไบซัน มันต้องอัพได้เลย เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน แครป อัปเกรดล่ะ จะเป็นอะไร ถ้าเป็นปู อีโว ล่ะ เป็นอะไร สควิด โอเค ตรงนี้คือ unlock หมดแล้ว หมดเลย unlock อันนี้ ยังไม่ครบ โอเค ถ้าอันนี้ อีโว ล่ะ ถ้าอันนี้ อีโว จะกลายเป็น เจ้า คาร์ดเกมตัวอะไร Snow Leopard โอเค คือเกมนี้คือต้องรอ coming soon จริงๆอะ ตอนนี้ต้องรออยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เล่นไปก่อนแล้วกัน ยังไม่มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมา โอเค ถ้าเอาเพนกวินอีโวจะเป็นตัวอะไรเนาะ โอเค เพลิแคน โอเค เดี๋ยวทำตัวใหม่เดี๋ยวค่อย ตะบูลิน หมูตัวนี้ยังไม่อัปเกรด โอเค ลิงเราทำอีโวไหม ลิงอีโวได้ โอเค อีโวสิ อีโวเป็น บาบูน โอเค เฮ้ย อีโวได้อีก อีโวเป็น กอริลลา โอเค ตัวนี้อีโวได้ไหมตัวนี้อีโวได้ คือเกมนี้คือต้องรออัปเดตอะ เดี๋ยวแค่สัตว์ที่ผมยังไม่เคยเจอออกซ์อีโวได้ไหมไม่ได้แล้วโหเป็นกรอบสีทองแล้วโอเค ต่อไป ตัวนี้อีโวได้ไหมอีโวได้ เป็นอะไร มูส เป็นมูสโอเค ให้มาร์ค เอาบะ เกมนี้สัตว์ผม อ๋อ อ่ะเกมนี้สัตว์ผมก็ รอให้มัน coming soon แล้วกันนะท่านผู้ชมโอเควันนี้ก็ พอแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ โอเค อาป้า